สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเรามากันสองแม่ลูกนะคะ พวกเรามาทานข้าวซอยร้านเดิม
พอดีพ่อกลับบ้านไปแล้ว
พ่อไปกรุงเทพทำงานครับ พวกเราก็เลยมากินข้าวซอยกันสองแม่ลูกนะคะ อยู่หน้าร้าน อยู่หน้าวัดเหมือนเดิมค่ะ ร้านเดิมค่ะ มาทานร้านเดิมนะคะ มีขายทุกอย่างนะ เห็นไหม นี่คือเมนูของเขา แล้วก็นี่เมนูน้ำนะคะ นี่เมนูอาหารกับเมนูน้ำ มีหลายรายการนะคะ อยู่หน้าวัด อร่อยทุกอย่างค่ะ มาทานกันได้นะคะ พอดีกับมากับลูกชายสองคนนะจ๊ะ
มาม่า อยากได้
อยากได้อะไร
ของหวาน
เราสั่งน้ำแล้ว เดี๋ยวเอาของหวานกลับบ้าน อากาศร้อนๆ อย่างนี้ต้องของหวานหรือว่าน้ำเย็นๆ เนาะ ดูเหงื่อฉันสิคะ เหงื่อแตกค่ะ พอดีเอานี้มาค่ะ เอารถมาถ่ายน้ำมันเครื่อง พอดีว่าถ้าครบ 1,000 โลอ่ะ เราต้องมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วทีเนี้ย วันที่ 13 อ่ะ 1,000 พอดีแล้วทีเนี้ยก็ติดสงกรานต์ใช่ไหม พอติดสงกรานต์วันนี้วันที่ 17 แล้วเนาะ 17 แล้วร้านเปิดแล้วเราก็เลยมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง รถมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ พอครบ 1,000 โลเราก็ต้องมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ทีเนี้ยครบแล้วเราก็เลยมาเปลี่ยน ก็เลยรอในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ เราก็เลยสองแม่ลูกก็เลยพากันมาทานข้าวซอยหน้าวัดเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเค bye bye.